นี้เราก็จัดชุดสี่ประตูครับ อ่าเป็น ออนิว สี่ประตูครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดตู้หลังเบาะนะครับก็ เน้นเดิมๆครับอ่า ดูเผินก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรครับ เป็นสิบนิ้วโครงหล่อครับแม่เหล็กสองชั้นครับ แม่เหล็กร้อยหกห้า ด้านหลังก็น็อตยิงน็อตนะครับอ่ายิงน็อตตู้ให้ด้วยครับไม่ได้ยิงแค่ลูกแม็กอย่างเดียวครับ อ่าจะยิงน็อตให้ทั้งสองฝั่งครับ ก็พอประมาณครับ ก็เน้นคุณภาพเหมือนกันครับ ก็อัปเกรดลำโพงใหม่ทั้งหมดครับอ่า power ชุด power ชุด pre เป็นของเดิมที่มากับ ของลูกค้านะครับ อ่าก็อัปเกรดพวกลำโพงใหม่วางระบบใหม่ครับ ก็ยังไงก็ รอติดตามครับผม สนใจก็ทัก กันเข้ามาได้ครับราคาก็ บ้านๆครับราคาบ้านๆ ตามงบครับผม แล้วแต่งบประมาณของท่านลูกค้าครับ ก็จะเป็นกระบะสี่ประตูกระบะแคบทำได้หมดครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ โอเคครับชุดนี้ก็เดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกตอนเสร็จงานครับผม ขอบคุณมากๆครับ